ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าออนไลน์3ทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่า55กึ๋ย โดยผมคนบาพ่อปัวรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายคือเก่ามื้อนี้ผมจะมาหยังมื้อนี้ผมจะมาเปิดแพ็คพรีเมียม 450 บาทแล้วก็แพ็ค300 รุ่นตำนานรุ่น XI มันจะเป็นจังไดมาเบิ่งกันเลยครับผมเริ่มที่ ID แรกกันเลยครับ ID แรกก็จะเป็นแพ็ค450 บาทครับแพ็คนี้ครับเป็นแพ็คพรีเมียม top 100ว่าซั่นครับ ID นี้ส่งมาจากน้องอาร์ตนะครับผมส่งมาให้เปิดแพ็คนี้แหละครับแต่ก่อนที่สิไปเปิดผมก็ขอ ร้อยเปิดของดองจักบาทกันจัก10ใบกัน มา1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5โอ้โห150 ล้านโอ้โหเบิ่ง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 ไหมเบิ่งไหมโอ้โหขนาดเปิดของดองไรช่วยซื้อๆได้เนี่ยโอ้โหกรีดมันบวก550 ล้านครับโอ้แล้วก็น้องแล้วก็ยังส่งแลกเชลมาให้เปิดอีกครับผม ก็เป็นจังสิละครับก็หลายใบอยู่ครับ เอาเป็นว่ามาเปิดแลกเชลกันก่อนครับก่อนที่เปิดแพ็ค450 บาทครับมา top 50ปี CP รุ่นตำนานรุ่น XI ครับ เปิด2ใบรัวๆกันเลยกันแล้วกันคลิกให้เมาหายจักข้าวแล้วก็สิค่อยๆปล่อยไป แล้วก็สิเป็นจังใดมาเบิ่งกันใบแรก29ล้านเทียโกซินว่าใบที่2 45ล้านเมาดินนี่ โอเคครับโอเค ถือว่าโอเคสำหรับการแลกเชลแต่ว่ายังบ่เบิดมันยังเหลืออีกอยู่ต้อง3ใบใบนี้ก่อน top 200บวก2ถึงบวก5ครับปี CP มาเบิ่งกันกันนะบวก5มาจากบาทกันนะโอ้โห 8M โอ้ดูด้าเอ้ยหน่อมาแลกเชลกันต่อกับ top 30 ปี CP รุ่นตำนานรุ่น XI สูตรผมกะเอาเมาไปคัดๆแล้วก็เปิดไป48ล้านใบแรกใบที่2โอ้โห โอ้ โหโลลองบองโอ้โห345ล้าน โอ้ผมบ่คิดว่าแลกเซลสิได้หลายปานนี้โอ้โห ถือว่าสุดคุ้มแล้วครับสำหรับ ID ของน้องอาร์ตโอ้โหโลลองบองโอ้โห443ล้านนะ บ้าบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาโอ้ข้างไว้จะข้าวกันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน443ล้านพุ่นเด้ผมเปิดได้เนี่ยฝีมือผมโอ้โห มาพอแล้วล่ะมาต่อกันกับแพ็ค450 บาทในนี้กะซีมีซุ่มเงิน100ถึง 200M 3ใบแต่ว่าน้องเขาให้เปิดแค่2ใบครับผมผมก็สิเปิด2ใบน้องเขาว่าสิเอาไปรุ่นเองอีกใบหนึ่งเปิดไปก็เลยใบแรกมาเป็นยังไงใบแรกโอ้โห 180M ปะโทผมว่าแพ็คนี้มันโคตรคุ้มเลยเด้โอ้โห เอาอีกจักใบกันนะมาเปิดไปใบที่2มา 200M มาจากบาทกันนะ โอ้โห100เดียวโอ้อ่ะก็โอเคครับอีกใบหนึ่งน้องเขาจะไปเปิดเองครับผมอ่ะมาเปิดกัน top 100รุ่น XI อ่ะเอาง่ายๆเลย XI ต้องออกอ่ะผมเคยได้ XI มาแล้วเป็น เวดี้ชไนเดอร์ <laughs> อ่ะว่าตัวนี้ก็เอาดีๆก็ของผมกันแล้วกันครับมาเบิ่งกันใบแรก สำหรับใบแรกกะสิเป็น XI ตัวใดมาเบิ่งกันโหลดใบแรกเป็น โอ้ข้างข้างข้างฮือ โอ้โห 80M โอ้ยอุตส่าห์ข้างผมนึกว่าอันอิบบาสิออก 80M ครับซูบาติกซูโบติกดูสันอ่ะมาต่อกันใบที่2กันเลย XI XI เป็นจังได โอ้โหโทนี่โคด 288M โอ้โห สุดยอดสุดยอดอีหลี ปะโท โอ้โห XI XI ครับเวอร์เบดหรือว่า XI โอ้โหฝีมือผมเองคือเก่าละครับโทนี่โคด 288M ปะโท เบิ่งกันอีกโดนๆจักหน่อยแล้ววันนี้ก็สิคลิกให้เมาหายแล้วก็เปิดใบสุดท้ายเป็นจังได โอ้โห 43M ไม่ขึ้นค่าลิกป้าโถถือว่าสุดยอดเลยครับร่วมกันเทิงแลกเชลเทิงแพ็ค 450M ของน้องเราได้ไป 790M ครับผมสำหรับซุ้มเงินใบสุดท้ายน้องเขาซุ้มได้ 160M ครับผมโอ้โหโอเคครับอามา ID ต่อไปกันเลยครับ ID ของน้องไอเด้อครับผมส่งมาให้ผมเปิดแพ็ค300 บาทรุ่นตำนานนั่นเองครับในนี้ก็สิประกอบด้วยจังสิละครับเปิดไปก่อนเลยอันนี้นะมันให้การ์ด top 30 รุ่นตำนานมาหาใบผมก็รู้ๆอยู่ดอกว่ามันบ่ได้หยังแต่กว่าที่ผมจะได้มาเปิดในโทรศัพท์ครับน้องเขาส่ง ID มาแล้วบ่ส่งรหัส4หลักมาให้ผมแล้วก็บอกผมเข้าไปเปิดเข้าไปเปิดโอ้ยผมก็เลยเข้ามาเปิดในโทรศัพท์เลยอ่ะเอาเป็นว่าใบแรก เปิดไปเลยเป็นได30 ล้าน ไมเคิลโอเว่นโอ้โห อ่ะ บ่เป็นหยังอ่ะมาเปิดใบที่2ดีกว่า เป็นจังได34 ล้านจอห์นเทอร์รี่โอ้โห อากาถือว่าได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับผมเพราะว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดคลิปที่เปิดในโทรศัพท์จักเทื่อมาบัดนี้ top 10 รุ่น XI รุ่นตำนานมาคลิกให้เมาหายจักบาทกันมาคลิกไปให้เมาหายแล้วก็สิปล่อยไป มันบ่ไปครับมันบ่เป็นแค่ในคอมเอาเปิดจังสิเลยกันแล้วกันโอ้โห400 400M โรนัลโด CP ปะโถ ปาดเปิดในโทรศัพท์กับหมานเปิดในคอมกับหมานโอ้สุดยอดครับผมนี่สุดยอดมาต่อไปเป็นการตีบวกจากน้องบาทนะครับผมส่งมาให้ตี3โต3โตในนี้ก็สิมีฮีกวนอิมแล้วก็ปอกบาแล้วก็โทนี่โคดหรือฮันนี่โทดนั่นเองครับ แล้วก็น้องเราก็บอกว่าเนื่องในวันเกิดน้องเล่าน้องเล่าก็ส่งมาให้ผมตี3โตเลยโอ้โหวันเกิดผมก็สิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังละกันละครับผมก็สิตีบวกให้มันติดให้เป็นของขวัญวันเกิดไปมาเบิ่งกันนะ แบกผ้าลาอีลีผมนี่มาตัวแรกก็จะเป็นฮันนี่โทสครับหรือโทนี่โคดนั่นเองตีขึ้นบวก4ครับ3บวก2จักมันโตล่อหรือบ่แมนอ่ะตอนนี้กดไปแล้วบ่รู้แหละเป็นยังไงโตแรกเป็นยังไง ปิงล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 ิงโอ้โหฮันนี่โทษบวก4อ่ะตัวแรกก็ติดไปแล้ว ได้ไปแล้วของขวัญมันเกิด1ชิ้นว่าสั่นเพิ่นว่าตัวต่อไปก็อย่าแตกเด้อมาแล้วก็น้องเล่าบอกว่าอหยังล่ะอันสูตรน้องเล่าบอกว่าอันให้ทองชิตังเม โป้งแตกว่าสั่น ผมท่องละกันชิตังเมโป้งแตกตัวต่อไปเป็นการบวกฮีกวนอิมขึ้นบวก6 5บวก3สูตรผมกะ ชนบ่เกิน2เทื่อนะครับผม มาอย่าไปชนหลายชนหลายก็มีค่าทอเก่าแล้วครับผมคิดว่าตอนนี้กดไปแล้ว5บวก3ฮีกวนอิมปี16มันสิเป็นจังได โอ้โหติดอีกแล้ว ตัวที่2ไปแล้วสำหรับของขวัญวันเกิดของน้องบัตโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด เมื่อนี้ คือสิเฮ็ดหยังคือสิดีเบิดแท้ผมเนี่ยมันมือบานมือหมานหรือจังไดมาต่อไปเฮาก็สิไปตีโตสุดท้ายเป็นพ่อปอกบาตอนนี้ออกจากฮีกวนอิมไปก่อนมา พ่อปอกบาโตสุดท้าย4บวก1น้องเขาบอกให้ใส่แต้มพร้อมถ้าแต้มเหลือแต่มันบ่พอครับผมก็เลย อดสาเอาบ่ต้องใส่แต้มอีหยังมันดอกมาเฮาก็สิไปกันเลยดีกว่ามาพ่อปอกบา4บวก1น้องเราคือสิใจแท้วะมาแต่ก็บ่เป็นหยังดอก วันเกิดน้องเราจัดให้น้องเราจักบาทกันนะกดไปแล้วตอนนี้4บวก1เป็นจังไดโอ้โหติดอีกปาดโถ โอ้โหจำไว้นะครับช่องฟีฟ่า55กึ๋ยมือหมันสุดยอดอีหลี กะเนื่องในวันเกิดน้องเล่าผมกะสิขอจัดงานวันเกิดให้น้องเล่าแล้วก็มอบของขวัญสุดพิเศษ3ตัวนี้ให้น้องเล่านะครับผมเริ่ม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you.
มาบาดนี้มาถึง ID สุดท้ายของเฮา ID สุดท้ายส่งมาจากน้องวินโกส่งมาเปิดเอียงบ่เปิดเปิดแพ็คลักกี้6กล่องว่าซั่นโอ้จักสิเปิดให้หยังน้องเอ้ยแพ็คละ9 บาทน้องสิรุ่นตำนานติอ้าวผมก็บอกแล้วล่ะว่ามันบ่คือเด้แต่น้องเขายืนยันว่าสิเปิดครับ ในนี้กะสินี่7กล่องแต่ว่าได้มา7กล่องครับเพราะว่าซื้อหากล่องแล้วมันมีส่วนลดมาในนี้ก็จะมีรุ่นตำนานพร้อมท็อป1 CP พร้อม แต่ผมว่ามันบ่ออกดอกเปิดไปรั่วๆกันเลยโอ้ใบแรกแคปซูล18เวลใบ2ท็อป200ใบ3ท็อป200 LP โอ้เอ้า 5M ก็ยังมาอยู่ใบที่เท่าใดละ5ก็ยังเป็นแคปซูลใบที่ 6 เป็น top 200 ใบที่ 7 เป็น 5M โอ้โหตอนนี้ได้มาแล้ว 10M ครับผมเอาง่ายๆกันเลยตอนนี้ได้มาแล้ว 10M เปิดให้เบิ่งก่อนมันยังคำนวณเงินง่ายครับผมย่ามนั่น มันจังคำนวณเงินง่าย มาต่อไปกะสิเป็น ได้ top 200 มา 3 ใบเปิดไปกันนะลงทุนไป 60 บาทเด้อมา3ใบรั่วๆไป 600,000 ใบแรกใบที่ 2 3 ล้านใบที่ 3 3 ล้านอีกโอ้โห ก็ถือว่าโอเคครับ ID นี้60 บาทลงทุนไป60 บาทกะได้มา 16M ครับก็ถือว่า ตามนั้นแล้วครับแพ็ค lucky เนาะ ครับผมก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วครับคลิปนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อครับผมสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภ